สวัสดีวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ วันที่เท่าไหร่วะแป๊บหนึ่ง ดูปฏิทินก่อน
ขอบคุณน้ำใจพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นอนเสียทีคนรักพี่จริงใจ
สวัสดีวันอาทิตย์ที่
เมื่อวันใหม่
เท่าไหร่วะ
จะได้ร่วมแรงแข่งขัน
วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ
นอนนุนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกัน
โอเค สวัสดีวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะครับก็
ลำบากยาก
เหมือนเดิมนะครับ
เหนื่อยขาพี่ไม่พลัน
วันอาทิตย์ต้องสีแดงนะครับ
ที่รักอย่าชะงน
แต่ถ้าอยากได้รถสีแดงก็ต้องคันนี้นะฮะ
นุนตักชายจนจน แต่ก็ทนสู้เพื่อนา
นี่ ว่างหนึ่งคันหมื่นห้าเก้ารวมส่งให้เลย ลูกเดิมชักสามนะครับลูกเดิม ชักสามขับตึงๆนะครับเก็บสภาพให้ใหม่เยอะอยู่นะครับหมื่นห้าเก้าเท่านั้น
จงฟังบางผู้ศพฟังบางพี่เบาด้วยสัตย์ซื่อจับมือในแน่นแค่นิ้วหักกายเบ้าพื้นได้ก็ยังไทยพันที่หันแต่แท่งแค่กิ้งปกป้องนอนสนองแฟนพงบ่บาดหาได้ท่านเดือเขามาเว้าสู่ฟังเมื่อครั้งองค์พระรามเวนตามจากคาราติดตามนางสีดาในดงป่าทร
สตาร์ทไปแล้วสตาร์ทอยู่ก็ได้ ว่ามันจะง่ายจริงๆไหมเนี่ยขอท่อก็ เย็นๆเลยเนี่ย ถ้าเอาหน้าไปถูก็ถูได้เลยนะเนี่ย นะ โอ้ย แน่นมากเครื่อง อ่ายังสตาร์ทง่ายนะ
เดียว
เหมือนเดิมแหละ
มา อา
หมื่นห้าเก้าพอไม่ต้องคิดเยอะสภาพนี้ ได้รถสวยๆพร้อมใช้งาน
นอนตักตนดังเจยราตรีจนล่วงเลยฟ้าสางสว่างงาม
อ่า ทำให้เยอะนะครับเก็บตกแต่งให้เยอะ โซก
รักมากเมื่อลูกคน
ซีนทรงซีนโซก็เลยโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับน็อตเนิร์ดก็ใหม่ชุดสีใหม่
เห็นนางลมยิ่งสงสารเห็นว่านอนนาน
ล้อเรือก็ใหม่ดุมก็ยังใหม่ๆเบรกหน้าหลังใหม่
จึงปลุกนางช่างเกรงใจจึงแผ่นอนยิ่งขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนลงทันใด
เออหมื่นห้าเก้า ราคานี้
ตกป่าใบมะขามร่น
ดูจากสภาพ นะครับ คุ้มนะครับ ทำเองหมดเยอะนะครับ
เป็นข้าวต้นใบคำเศร้าใหญ่แล้วใบน้อยเดี๋ยวนี้ต่อมาเสื้อบ่ลาอายนี่ว่านิทานเสื้อบ่ลาอายนี่ว่า
สะอาดสะอาดเนียนๆดูสีโครง โอเคครับแค่นี้แหละ